เมนเดือด วันอยู่บำรุง โพสต์ถึงใครแทบไม่ต้องเดาแย่งผลงานคนอื่นเอาหน้า ประเด็นเดือดวันนี้เมื่อไอรักชนกศรีนอกสสพรรคก้าวไกลถามวันอยู่บำรุงตรงๆ ทำไมลูกน้องชอบมีปัญหากับเจ้าตัว ทั้งที่เวลาพี่วันทำอะไรดีๆไอช่วยแชร์ให้ตลอด ตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดตรวจสอบไปที่เฟซบุ๊กของวันอยู่บำรุง ปรากฏว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว แต่พบว่าเมื่อวานวันที่ 24 กรกฎาคม 66 วันอยู่บำรุงได้มีการโพสต์คลิปผ่านเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า โอ้โห ไอ้ตัวนี้ร้ายกาจนักนะ นี่แหละที่เขาว่าบางคนไม่ได้ทำแต่แย่งผลงานคนอื่นเพื่อเอาหน้า มีทุกที่ในสังคมยุคนี้ แม้แต่หมายังเป็น เรียกได้ว่าเมนเดือดจริงๆงานนี้เช่น จริงที่สุดครับผม คนดีคนทำงานตอบมีที่ยืนครับ ชัดเจนเลยครับป๋า โดนใจไล่หลายครับอาหนุ่ม อุ้ย นึกถึงไม้กระดานสะพานข้ามคลองเลยค่ะ จริงสุดครับ